เทสนะครับ มีปลาหรือเปล่า
ตัวเปิดเมื่อไหร่ละบึ้ม
มีปลาไหม
ป๊อปเรียกแล้ว
ไม่เห็นมีปลาเลย
นี่ไงตัวเปิดใกล้ๆเลย
ตีไปตั้งไกล ตีไปตั้งไกล ตีไปตั้งไกลกินอยู่ตรงหน้าท่า
กินข้างหน้ามันเลย
ปลาลูหวะ
ตีไปตั้งไกล ตีไปตั้งไกล
ปลา8-9 ขีด อ๋อป๊อปยิงไปไกลๆเลย
ไฟกำลังเลื่อยแล้วนะ
มันมีหลายไซส์มันไม่ได้มีแค่ไซส์นี้
ไปเดียวกัน
ตัวดำปี เนื้อปลาน้ำเค็ม
แน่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 
โฉบโฉบโฉบ ขาวเชียว
ปลากินหน้าท่า
ว้าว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 
ว้าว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 
โฉบ
ตีไปทำไมตั้งไกล
เวรแล้วเวรแล้วอ้าวแดกสองตัวเลยทีนี้แยม
เหี้ยเอ้ยอยู่ไงวะอยู่ไงวะ
เอาแล้ว
ถ้ามันมาหนึ่งมันต้องมีสอง
เริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ ตีไปทำไมไกลๆ
ไม่แดกป๊อปเลยเว้ย เปลี่ยน หายางก็ได้วะ
ลอยแม่งเลยอย่างเงี้ย
ง้างไหมล่ะ ตีให้ต่อเลย
ปลาไม่กินไกล
นี่ฮะไปนี่ครับ มันโลอะ โลหน่อย
จริงต้องมีถึง2 โลแหละ
ยังตีไกลๆอยู่เหมือนเดิม
นาฬิกาสวยนะ
ยังตีไกลๆอยู่เหมือนเดิม
ไปไหนหมดแล้ว
เดี๋ยวไปลากมาให้แป๊บนึง โอ้ชั่วโมงอยู่
โน่นใหญ่ด้วย ปลาไม่ได้เลี้ยง ไปเป็นฝูง แต่ฝูงยังไม่มา
เฮ้ยอะไรโผล่นะ พี่อ่ะ